สบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกท่านกับสบายดีสุขุสุคนพี่น้องพบพ้อกับสองแม่ใหญ่เงิงคือเก่าเนาะสบายดี FC ผู้อยู่เมืองไทยเมืองลาวต่างประเทศก็ดีเนาะผู้ที่เขามาส่งคลิปช่องแม่ใหญ่เงิงให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนพ่อแม่พี่น้องคลิปต่อไปนี้ก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องคลิปที่สิรับชมไปนี่
บ่
ป้าเฮ้ยตะกร้าขายเครื่องเว้ย
โอ้
โอ้10,000 10,000
โอ้
อ่ะสบายดีป้าลุงนะลุง
จะไป
สวัสดีปะลุง
สบายดีงามๆลูกงามๆ
งามๆลูกล่ะ
สวัสดีปะลุง
เออสิมาชมลูกอี ให้อยู่ดีมีแห้งบ่จุขู่จุคนเด้อว่าสิ
ลูกอีกำลังจะไปเป็นตะกร้าขายเครื่องแม่ใหญ่เงิง
เออ อืม สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็เมียนเครื่องเท้าอีเนาะซักให้เพิ่นมื้อนี้ เอาเครื่องมาเมียน
น้องดาวประเจิด
อืม
โดยสบายดีป้าลุงเฮ็ดสูตรใหม่
พี่น้องเอ้ยอันแต่
ไม่ชอบจะเรียกว่าโตโต
ตะกี้ว่าสิเมื่อมืออื่น พี่น้องเอ้ยน้องดาวน่ะเลื่อนไปเป็นมือฮื้ออีกแล้วพี่น้อง
มาเอิญมาเหือมาเอิญมาเหืออยู่
มือฮื้อ
เอ อกับมื้ออื่นมื้อฮื้อมื้ออื่นมื้อฮื้อ
แม่แม่
ไปนั่งไปขายบังหมอปลาดู
อยู่
มื้อนี้มีปลาหนึ่งหมักนาวพี่น้องเขาซื้อมา
บัดสุดท้ายอยาก
หำสลิดนะ
มือฮื้อมือฮื้อนี่ดึงไว้ก็บ่อยู่แล้ว ปลาโธ่
ใช้สลิดมาหำน่ะ
สลิปชื่อ
โอ้ยหอม
รถผู้ใดมา
ฮะ เอามาสลิดดำบักละ
รถไฟมา
หอมเลย หอมมาลำไย
ปลาโธ่
ปรุงเลยป่ะเป็นตาแซ่บแท้
เบิ่ง
มัน
เสียงน้ำลายเฮ้ยโจกเจกโจกเจกพ่อแม่พี่น้อง
แต่อยากเข้าหม้อแล้วก็โจ๊กกินเลย
ไปยังครับ
มันแซ่บ
เออแล้วเขาหนึ่งปลา
ไพ่แม่
เป็นไง
พ่อใหญ่ใส่
พ่อใหญ่ตาเดียว
ไป มากินข้าว
โอ้ยเฮกบาป
ข้ายังหนึ่งปลาพอ
ขึ้นมาพี่พ่อพ่อใหญ่
หนึ่งปลาซุปจังมากเขียนมากิน
เพิ่นมากินข้าวบ่
พ่อแต่ว่าจะน่ารู้แล้ว มากินข้าวนะ
เรียบร้อยพี่น้อง
ต้องบริษัท
อาหาร
ม่วนนี่กันคันเช่าเลย ให้ตาจะบอกก็จะบอกเลยแม่
แต่ลายนะทำมาแต่ของเข้มนะน้ำต้มน้ำ
อยู่เพื่อนคือนั่ง
มีแต่ให้บอก ขึ้นเนี้ลูกได้ไปเป็นอยู่
อาหารแรงพี่น้อง
ใช้แต่ลูก
เออ เอาบีมาใส่ได้ละ
โอ้ยคมพอบ่เอาได้
ผมโหดนะ
บ่ใส่ร้ายเหรอ
บ่ใส่ดอก
อ๋อ
บีกับบ่ทันสุก
ดูกินเจียวนะ
เข้ามา
มันอันนั้นโห
เข้ามาพ่อใหญ่เข้ามา
ไป กิน
สวัสดีพี่น้องมากินข้าวน้ำพ่อใหญ่พร้อมเด้อพ่อใหญ่เพิ่นต้องลงมากินน้ำหมดเนี่ย
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกิน
แซ่บ
ลูก
ข้าวนำ
ๆ
พ่อใหญ่พามคือแต่งตัวหล่อแท้มื้อนี้
โอ้ยไปร่วมไป หนาว หาเจียวพ่อใหญ่เดียว
แก่แล้ว
จับเลยแล้ว เจียวดาวมันหมัก
ดาวมักแบบนี้
<laughs>
โอ้ย มันก็ชมกับมึงเหรอ
เจียวหวานเนาะ
จุเพิ่นเว้าแบบ
ปูนก็จัง
เว้าเคยเว้าพี่น้องเอ้ยเว้าหยอกลูกหยอกหลานก็เว้าจังซี่แหละ
หยอกลูกหยอกหลาน
ภาษาบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย สงวอมตัวเฮาซื้อมาใหม่น่ะเบอร์ของอีพ่อแหละใส่ก็ตกอยู่พี่ เฮาเอาบ่พ่อ
ไป
สงวอม
ไปครับ
อัน <coughs> มันใหญ่มันเบอร์ XL เฮาใส่แล้วตัวมันตกอยู่พี่
กินอะไรอีกไม่ชีว่าแล้ว
หักใส่ ใส่ขี่รถ <laughs> มีชีวิตชีวะ
ที่ว่าเลย เอาเสือว่ายังดาวหางปลา
<laughs>
เป็นไง รสชาติ
อีเอ้ย อี
ครับใช่ครับ
จาง
อี
มันได้ลายสุดกับมันก็แจก
หามขี้ข่าวหาม
แกมาปั่นพร้อมแล้วแหละ
หนู ป้าโถคือมาหล่อแท้นะบ่ลูกชายหลาพ่อใหญ่พามยายเงิง
ไงเงิน
กินน้ำหรือกินตอน มา
กินน้ำกินน้ำ น้ำกันได้จงเองตรง
อีพ่อใส่นั่นนี่ก็คือแล้วเนาะพ่อเอ้ยอย่าคือบ่คือท้องใหญ่พ่อเอ้ยอย่าคือท้องแปร
ท้องเป้ท้องไผบ่ได้ป้อนค่ะ
ข้าวหลวงว่าทำไม แล้วเขา
กินไปยัง
หืม
กินได้
หืม นี่ได้อีวานมัน
อร่อยป่ะ
มันขับมาแต่โรงเรียนตอนแรกตอน
ว่าจังได๋ก็ฮัดๆหั้นนะ แถวใดฮะแถวใดบ่ต้องลูกบอกเอื้อยเอื้อยสิเฮ็ดเอง
อันนั้น4 2 1 4 2แบบกลับหลังหันเด้ชี
เออพูดแล้ว
รหัสหกโต
มาหักแต่กลับหลังก็เป็น
ให้แบบกลับหลัง
ใครรู้จักแล้ว เจ้าของโรงเรียนสอน
กินเด้อพ่อกินมันอิ่มๆได้
จะยังอยู่บอก
ยังปลาตัวบักใหญ่หนึ่ง
กินอิ่มแล้ว
กินเห็นอิ่ม
กินอยู่นะ
พี่หน้าพี่ย่างอยู่พี่
เป็นไง
กินอิ่มเลยอย่าให้พ่ออ่อนร้ายขนม
เยี่ยวเผากันอีกแล้วเนาะ
โอ้ให้เหรอ เนาะ ถามมันอย่าง
ทุกคนว่าพื้นพี่น้องเอ้ยพากันไปจำศีล
ไม่ยังว่ะ
อืม
ว้ายตัวเจ้าผู้พันเลยตัว
พากันไปจำศีลพี่น้องเอ้ยแล้วก็เว้ากับกัน
ลืมว่ะ อืม
เขาห่อนเมื่อไรทั้งนั้น
ยังไม่ได้
เอา เอาผักเนาะ
เอาคืน เขาก็ว่า
เอาเพื่อนหยอกกันดอกพ่อใหญ่เอ้ย
มันกินในถ้ำนี่แหละ
ว่าพื้นจำศีล แต่เจ้าหูดอกว่าจำศีลถือธรรม ถือธรรม แซ่บอยู่ปะไง
กินแล้ว
หนึ่งเอาเนาะมันกันนะเนาะ
เอาอีกคำหนึ่งลูก
อืม
อีกคำหนึ่งนั่งลง
มันก็แซ่บ คุ้มให้กินนะ
ก็แต่กินละลายเลย
ก็มีเจียวสมด้วยปะไง เดือเอาเด้อ
เอาพักเอานอนเขาอีก
นี่ตัวนี้
ไป น้ำเป็นไงเงื้อง
นั่ง
คือวางเลย
ไปอยู่เป้าอยู่หรอกกินว่ากินนมเบิด
มันยัง
รู้จักก่อน
มันยัง
พัก คนน่ะคือบอมาเบิดพักนะ กินมากินมันอิ่ม
โอโซ่มันก็บ่อยากเนาะ
หมดแล้ว
ก็ ขอทำนี้ มันแก้
แกจะพักบอก
แต่ว่าเขาก็ยังบ่อยากกิน
เขาบ่ลงบ่
ขึ้นลงตัว
ลง
เปลี่ยนน้ำมันมันอะป้าโถ
คือมันอยู่ในหลุม
พอเอาตัวดีมันออก ผีมันได้นะ
มันอยู่เน่นแล้ว
เมื่อวานนี่ก็
เอาบ่วงแล้วตักเอา
ยัง
ตักเอาเลยนะ
กินบอลอบแบะ
เอาบ่วงตักเอาบ่
กินแล้วตัว มามันบ่แม่นอบแบะแกงแบะ
แกแบะ
จนถามมาชี้แล้ว อบแบะ บ่ชี้แล้วเขาว่าโอ้ยตัว
แบะเป็นแบบนั้นเนาะ
อืม
อืม เก็บไว้ไงเก็บไว้ไง
กินแล้วนะ
ฉีดมันพอใหญ่
กินแล้วนะ
ทำน้ำให้ ที่จางๆ
เอาวันจันทร์แล้วก็ เดียวเดียว เดี๋ยวมันก็จะบ่เป็นห่วง
อืมหัวลายแล้ว
มันมัดเลยปลาถูกเป็นง่วงเป็นง่วงอยู่ มัดได้ครึ่งหนึ่ง คน
เขาบ่
เขาจะแดง มันมีเบอร์เอาเขาอยู่
มันเรียวตีพ่อของเฮานะ
วันนี้
เขาอัดเพื่องมันเดียว
มันก็ให้ไป
โอ้ยมันคือมันก็ใหญ่เนาะ
นะตอนนี้มาให้ มันถึง
ยังบ่ทันเครื่อง
เดี๋ยวเขาคน
เปลี่ยนมันนี่
เดี๋ยวเขาคน
เลี้ยวเฮาว่ะ ไปเดี๋ยว
อยู่คนเดียว
หนึ่งกินแซ่บกว่าปีกนะ
นายจุดจักมันก็บ่ได้ออก ปะอันยางมือเดียวขายซับ ของว่าอย่าไปอย่าไปตัว
พี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ลาพี่น้องเพียงส่ำนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องสบาย
เอาเด้อ
สบายด
ดี
ี